เขียนตัวเลขฮินดูอารบิกและตัวเลขไทยแสดงจำนวน มีจำนวนมาให้ ให้เขียนตัวเลขฮินดูอารบิก เขียนตัวเลขไทย มีตัวหนังสือมาให้ นับจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิก ยี่สิบ เขียนเป็นตัวเลขไทย ยี่สิบ ตัวหนังสือ ยี่สิบ